อุ้ยขาปักยางงามเลย ผึ้งสวยมากตัดขาจ้ะ น้องเก็บเห็ดผึ้ง น้องเก็บเห็ดผึ้ง จ้า
มันมีอีตาเนี่ยถ้ามันดกๆไม่เยอะ ทิศคุณได้จังสี แล้วพี่ทำไมตาดีปะ
ผึ้งจ้า โอ้ยสองดอกสองดอกน่ารักมาก จุกกระจิกดูดิ สองดอกคู่กันเลย จ้า ดอกเล็กๆ เพิ่งจ้ะ ดอกเล็กๆน่ารัก ดอกเทาแล้วจ้ะก็จะบ่ได้เอาเนาะพี่น้องแล้วมันเทาแล้วจ้ะเอาไว้นี่แหละเอา อยู่ไหนสักกัน
อืม
นี่เห็ดผึ้งค่ะตบหัวมัน
นี่อะไรเฮ็ดตันก็ได้เห็นได้ไร
อุ้ยค่ะ
ได้อยู่แต่ให้ฉันเอาไปขายก็ได้
ได้แล้วเนาะพี่ นี่ ดอกสวยๆเลยจ้า พุ่นสองดอกพุ่นก็สีเน่าทิ่มจ้ะ หนึ่งดอก สองดอกเน่าทิ่มได้ดอกเดียว <laughs> ได้ดอกเดียว ดอกสวยๆเลย
สร้างนะเขาเอาเด้อ
จ้ะ
เวียดนามค่ะ
เห็ดผึ้งจ้า นั่นสวยมาก มี มีญาติด้วย ฉันขอนะแบ่งกันกินนะเธอกินหลายวันแล้วฉันกินนะ ไป
คือหมานเห็ดค่ะวันนี้
จอดรถ
หนาวเลยเข้าพอดี
จอดรถได้
อุ้ยอย่างสวย
first first gas <laughs> แบบฮาลูฮาลาเลยแบบนี้นี่ สวยมาก
พี่ต้องเอากระแปรงมาแล้วพี่จะไปย่างซื้อ
เอากระแป๋งไปด้วย มากเลยนะ
ฮะ
อยากพาพี่ไปเก็บป่าหนูมากเลยนะ
ของเลย น่า
ตัดชุบสวย
ไอ้ปลาได้กิน
ปาดบังเห็ดเพิงดอกนี่จ้ะปื้ยขาบักยางไง ดอกใหญ่มาก สวยมาก อุ้ยกล่องล่ม เห็ดผึ้งดอกสุดท้ายของวันนี้จ้า เอา
เก็บแล้วนะ
จ้ะ โอ้สวยมาก พี่เห็นน้องไม่เห็นนะเมื่อกี้อะ
ตาเริ่มไอ้นี่แล้วไง ตาเริ่มชินแล้วไง เออ
<laughs> เริ่มหูแล้วปะ
อย่า อย่าได้สอน
โอเคค่ะ สวยมาก
เอาออกอีกไหม นิดนึงนะ
ค่ะ
อืมพอดีเลย
น่าสวย ไป